พาไปชมสถานที่แปลกๆนะครับที่อยู่บนโลกของเราแต่เหมือนคุณได้ไปอยู่บนดาวดวงอื่น เรื่องเล่าอวกาศ วันนี้เราไปที่บราซิลครับนะฮะที่บราซิลเนี่ยมีอุทยาน อันหนึ่งที่ชื่อว่าเลนชัวมาลันฮานส์นะครับ เลนชัวมาลันฮานส์นี่นะครับจะเป็นสถานที่ที่แปลกมาก ปกติแล้วทะเลทรายก็จะต้องแห้งแล้งใช่ไหมครับแต่ที่เลนชัวเนี่ยมันเป็นทะเลทรายที่มีน้ำทะเลท่วมเข้ามาถึง มันจึงเป็นทะเลบวกกับทะเลทราย <laughs> แปลกดีก็จะเกิดภูมิประเทศที่แปลกตาครับเป็นแบบริ้วล่องทรายนะฮะที่เกิดจากทะเลทรายนี่แหละเป็นริ้วล่องทรายเป็นล่อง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 แล้วน้ำทะเลก็ไหลมาตามร่องนี้มันทำให้พื้นสีทรายนะฮะที่เป็นสีครีมครีมนะฮะตัดกันกับสีน้ำทะเลเป็นสีฟ้าฟ้าเกิดเป็นภูมิประเทศแปลกประหลาดที่เราไม่คิดว่านี่คือดาวโลกนะครับเราคิดว่านี่คือดาวดวงอื่นเลยล่ะเหมาะสำหรับไปถ่ายมากๆเลยนะครับอยู่ที่ประเทศบราซิลนะครับซึ่งถ้าใครไปที่อุทยานแห่งชาติบราซิลซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่อันนี้จะอยู่ในนั้นนะครับซึ่ง เดือนที่เหมาะสมมากที่สุดนะครับนั่นก็คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนน้ำฝนหรือว่าน้ำทะเลจะไหลเข้าสู่แอ่งน้ำนี้นะครับแล้วเป็นน้ำสีฟ้าตัดกันนะครับ มีระยะทางทอดยาวกว่า43ไมล์หรือ70กิโลเมตรตามแนวชายฝั่ง แล้วก็กว้างไปถึงเกือบ50กิโลเมตรไปทางทิศใต้นะครับ เลนชัวเนี่ยนะฮะชื่อของอุทยานแห่งนี้นะครับแปลว่าผ้าปูที่นอน คนสมัยก่อนคงแบบว่ามองจากมุมสูงเข้าไปแล้วเห็นว่ามันเป็นลอนๆขึ้นๆเหมือนผ้าปูที่นอนเวลามันยับนะครับมันก็จะเป็นเนินทรายสีขาวทอดยาวเป็นลูกคลื่นนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ย น่าสนใจใครไปบราซิลลองไปเที่ยวได้นะครับเพราะว่าช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาจะเป็นช่วงที่มีน้ำทะเลแทรกเข้ามาตามร่องแล้วสวยที่สุดครับ อีกที่หนึ่งครับ เราไปกันที่ประเทศเอธิโอเปียนะครับ แอ่งน้ำนี้มีชื่อว่าแอ่งดานากิวนะครับ เป็นไงฮะโอ้โหสีสัน ยังกับอยู่บนดาวศุกร์เลยโอ้โห อันนี้เป็นการจำลองเลยนะครับว่าถ้าคุณไปอยู่ดาวศุกร์นะครับคุณจะเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้แล้วมันไม่ใช่แค่สภาพแวดล้อมแบบนี้อย่างเดียวมันยังมีสภาวะความเป็นพิษใกล้เคียงกับดาวศุกร์ด้วยเพราะดาวศุกร์เนี่ยจะมีกรดซัลฟูริกแล้วก็คลอรีนเยอะมากนะครับลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ ที่แอ่งดานากิวในเอธิโอเปียนี้ก็เหมือนกันครับ มีชื่อเรียกที่คนแถวนั้นเขาเรียกกันนะครับว่านั่นคือประตูสู่นรกครับใครเข้าไปเที่ยวในนี้เนี่ยโอ้โห อาจจะต้อง ใส่หน้ากากกันแก๊สพิษนิดนึงนะครับเพราะมีกรดซัลฟูริกนะครับ ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศเต็มไปหมดนะครับในขณะที่บ่อกรดและน้ำพุร้อนก็กระจายอยู่เต็มทั่วไปหมดเลยนะฮะมีอุณหภูมิสูงถึง 113 องศาฟาเรนไฮต์ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับประมาณ 45 องศาเซลเซียสถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ร้อนที่สุดบนโลกมันเหมือนดาวศุกร์มากดาวศุกร์ก็ร้อนมากๆใช่ไหมครับแล้วก็มีสภาวะเป็นกรดเป็นพิษแบบนี้ด้วยโอ้โหสุดยอดเลย เรื่องเล่าอวกาศ